บ่าวไทโซสวัสดีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดี
จอดข้างนอกนี่เนาะไม่ต้องเข้าเนาะ
เขาเลย ถอยเลยเหรอ
เขาเลยบ่
เออ
ถอยเขาเลยบ่
ถอยเลย ทุกท่านนะ FC โอ้รถเต็มเลยโอ้เฮ้ยอยู่คนเดียวคนเดียวอยู่อยู่
อยู่ไหม
อยู่
อยู่คนเดียวเพื่อนนั่งอยู่ในเปลนู่น
นั่ง นั่งคโล FC นะผมอาทิตย์ก็ชะเง้อชะเง้มองหาแล้วครับมองหาเราแล้ว
สวัสดีครับ
มีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่เปล่า
อาทิตย์อยู่เปล่า อยู่เหรอ อ๋อนึกว่าไม่อยู่
คุณอาทิตย์อยู่เนาะ
โอเคนะผมถอยเขาได้นะ เออสวัสดีสวัสดีบายสวยบายสวยนี่
นี่ FC เอา
เออ ไปถอยเข้าไปเหรอ
ถอยเข้าไป
นึกว่าอาทิตย์ไม่อยู่ เอ้ย
ลนรถเลยจังอะ
นะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านอาทิตย์แล้วนะ FC ก็แซวๆทักทายกันเล่นนะครับ FC
ไม่ประตูยังประมาณ
เรานอกจากจะ มอบ พัดลมข้าวสาร ยังมอบรอยยิ้มอีกนะครับ FC เชื่อว่าอาทิตย์ต้องยิ้ม บานแน่ถ้าเรามาถึงนะครับ FC
จกมาแสดงรถอังกะเต้า
หมดระยะหมดระยะนะครับผม โอ้ โอ้
มาถึงแล้ว
ร้อนมากเลยครับ
เออ
ร้อนมากเลยเหรอครับ
โอ้กุญแจก็เสีย
โอ้ขอยืมพัดลมมาไปเปิดที่บ้านหน่อยพัดลมผมเสีย
โอ้ตายเลย
ครับ
โอ้ร้อนร้อน
โอ้ไอ้เบ้า
เออ
โอ้
สวัสดีสวัสดียัง
สวัสดีครับ
ทำไมพัดลมเปิดเกียร์หนึ่งอ่ะ
เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งก็แห้งอยู่ครับ
โอ้
เจ๊มีน้ำกินหรือเปล่าเจ๊
พอได้อยู่พอได้
พอได้อยู่เนาะ
มีน้ำกินหรือเปล่าเรา วายแต่เลย
จมูก
เกาะเบื่อดู
เข้าข้างในไม่ได้เลยครับมันร้อน
เข้าข้างในไม่ได้เลยมันร้อนอบอ้าวบ่
เออหนาว
ครับ
กินข้าวยัง
เอากินแล้วครับกินแกงหนูครับ
โอ้เก่งนุ้ยอีกใครหาไปหาเองเหรอ
ไม่ได้ไปหาเองเอากับหลาน
โอ้เดี๋ยวแล้วไป <laughs> แล้วก็เดี๋ยวชมความสะอาดนะครับโอ้แมวเต็มห้องน้ำเลยนะครับมันร้อนนะครับ FC
ร้อน
เหมือนเดิมนะห้องน้ำสะอาดเหมือนเดิม FC
ปูนะปูนะ
โอ้นี่เพื่อนนะเพื่อนพี่อุทิศนะ FC
โอ้ จะตีนโทรศัพท์ก็ได้
นะครับ FC
โทรศัพท์ก็ยังอะไรชาติมันมูดกูโด
เพื่อนมาเล่นด้วย
ก็คลายเงานะคลายเงา
เอา เกี่ยวน้ำ
นะครับผม นึกว่าไม่อยู่แล้วผมก็นึกว่าเออลองดูทำอ้ยู่ก็จะ
โอ ผมก็รออยู่
นึกว่าไปหาเลาะเล่น
เหรอ เออ นึกว่าผ่านเล่นสาวแล้ว
เคยไปหาเลาะเล่นไหม
บุเคยครับ
ไปที่อื่นไหมนอกจากนั่งอยู่ตรงนี้
โน่
ไม่เคยครับ
ถึงสามแยกแกบ่
ไม่เคย
ไม่เคยเคยแต่นี่ไปนี่ถึงรั้วนี่ก็กลับมา
ครับผม
มากวาดตรงนี้
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เดินไปไหน
ครับ
โอ้
ทำห้องน้ำของเขาตรงนี้
เพราะว่า
ร้อนก็อาบน้ำ
ถ้าไม่ทันก็เขาเอาข้างในเลยถ้าไม่ทัน
โอ้ไม่ได้
เอาไม่ทันก็ออกในห้องเลยไม่ทันอะไร
ผมเบิ่งหมดแล้วผมเห็นหมดแล้วหัวหน้าเฮ็ดอันหนูเนื้อมา
โอ้จะติดตามใช่ไหม
อยากติดตามกันอยู่
เจ๋ว
ติดตามหมดทุกคน
ดูอยู่ครับ
ขอนั่งกินหน่อย
โอ้น้ำกับบ่ค่อยเย็น
ยังก็แก้ร้อนก่อนดับร้อน
เอาเดี๋ยว
ไว้มาเยี่ยมไม่ได้โอ้เย็นดีมีน้ำแข็งด้วยนี่
น้ำแข็ง
มีน้ำแข็งเฉยเลย
ใช่ดินั่นดิธรรมดา
ตายแล้วธรรมดาที่ไหน FC โอ้น้ำเย็นด้วยนะท่านผู้ชม
ซื้อรอวันนี้เลย
เหมือนรู้ว่าเราจะมา
เพิ่งซื้อครับวันนี้
โอ้เจ้าเลย
ปกติก็ไม่เย็น
ปกติไม่เคยซื้อ
โอ้นะครับ FC มันเป็นดวงสมพงษ์กันเนาะมันเป็น sensitive ความรู้สึกนะครับ FC
เป็นยังไงทีวียังดูได้อยู่หรือเปล่า
ได้ครับ
ข้าวสารอ่ะ
ข้าวสารใกล้จะหมดแล้วครับ
ไหนดูไม่เชื่อไหนดูเปล่า
เอา
ไปเช็คของเดี๋ยว
เช็คของเราไม่เชื่อไม่เชื่อง่ายๆเรา
เอา yes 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 เดี๋ยว
ผมเราต้องดูให้กระจ่างตาเลย
เงี้ยวทำไม
ไป
เดี๋ยวไปเช็คข้าวสารก่อน
ขออนุญาตเข้าห้องหน่อยนะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าข้างในนะ
เอาไปเลย
นี่นะครับผมต้องฟรีสไตล์
ก็ไปเช็ค
โอ้หมดจริงเกือบโอ้เฉียดฉิวเนาะโอ้ได้อันนี้ได้กี่วัน
ฉันเยี่ยวก่อน
ฮะ
ได้กี่วันพี่ตานี่ถ้ากินได้อีกกี่วันข้าวสารนี่โอ้ยเนาะ
ข้าวสาร
2-3 วันนี่แหละ
โอ้ได้ไปอาทิตย์อยู่
ได้อาทิตย์อยู่
ประมาณพี่อุทิศกินได้ประมาณกี่อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ก่อน
พี่อาทิตย์กินได้กี่อาทิตย์
หน้าอาทิตย์
ฮะพี่อาทิตย์
พี่อาทิตย์
พี่อาทิตย์
กินได้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
พี่อาทิตย์กินได้กี่อาทิตย์
หน้าอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
พี่อาทิตย์กินได้1 อาทิตย์
3 อาทิตย์
ประมาณนี้แหละ
มี3 อาทิตย์สิโอเคครับ
ก็เหลืออยู่นิดหน่อย
ก็นะ
เดี๋ยวอีกประมาณสักเดือน2 เดือนเราค่อยเอาข้าวสารมา
ให้อดก่อนต้องให้หมดแล้วก็ให้อดสัก1 อาทิตย์ก่อน
เออ
นะครับผม
แต่แล้ว
แต่แล้วอาทิตย์รับมุกตลอดเลยอาทิตย์นี้สุดยอดเลย
ได้
ดูนะทีวีก็ดูสบายเลยทีนี้นะครับ
มีอะไรช่วยเหลือหรือเปล่า
มีอะไรพัง
ขาดที่ต้องการให้ทำหรือเปล่า
มีรถเสียเกียร์หลุด
ไม่มีมีแต่กุญแจนี่หลุดนี่
โอ้นะ
กุญแจหลุด
โอ้นั่นเหรอ
มันหลุดบ่
มันสปริงมันออกแล้วครับมัน
โอ้ เสียแล้วเสียแล้วเสียแล้ว
โอ้กุญแจเสีย
แต่ว่า
ฮะ
คนอื่นเขาไม่รู้
เออ
แต่มันล็อกได้อยู่
โอ้
มันล็อกได้อยู่เนาะ
ต้องมีสูตร มีสูตรใช่ไหม มีสูตร
มีสูตร คนไม่รู้ บางคนก็ไม่รู้
ผมยังไม่รู้เลย
อันนี้ไม่มีใครรู้นี่หรอกว่ากุญแจมันเสียนี่ เขาเห็นล็อกอยู่ เขาก็นึกว่าล็อกนะนี่ คือไม่มีใครรู้เลย ใช่
เพราะว่าสปริงข้างในมันหลุดครับพี่ ข้างใน
เอาอย่างนี้
ใช่ครับ
เรื่องกุญแจเนี่ย
เดี๋ยวเรา
ถ้าเป็นไปได้ งวดหน้านะ ผมจะทำกุญแจแบบโบราณมาให้
เออ
นี่กุญแจโบราณ
อ๋อ
มีสมัยโบราณ สมัยโบราณ
สุดยอดเลย
เอาไหม
เอา
เอาดิ เอาดิ ทำเลย
เดี๋ยวรับปาก ถ้าหลังถ้ามาด้วยนี่ คือจะหากุญแจ
เดี๋ยวผม
มาให้
ทำก่อน เดี๋ยวผมจะลืม
เออ เดี๋ยวลืมนะ
หนูเลย เก่งหนูเลยนี่ หนูทองขาว หนูพุกบ่ หนูพุก
โอ้ย หนูซื้อมาครับ
ตายแล้ว ทีนี้ก็หนูหา
หนู
หนูซื้อ โอ้
ถ้าหนูตัวนั้นก็ต่างหาก
โอ้ ใครจะหาใช่ไหม
หลาน หลานอะ ใส่หลาน
นี่ใน FC มาถึงแล้ว
นี่ครับ ก็
สุดตกใจ
เออ
ล็อกได้อยู่
ได้อยู่ครับ แต่ว่า
มันก็ไม่สมบูรณ์
สปริงหาย เอา เดี๋ยวรับปาก คราวหลังถ้าเกิดมาอีกก็จะหากุญแจมาให้
นี่ในรับผิดชอบนะตรงนี้เนาะ
ไม่ เราหารกัน
แต่ เออ โอเค โอเค
เหมือนเดิม หารกันสามคน
โอเค โอเคครับผม โอเค เข้าใจ แต่แล้ว FC โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอ สวัสดีครับ